แอนแล้วก็ Dark Horse ครับก็วันนี้เกมใน รอบที่สองครับสิบหกทีมสุดท้ายของ FA.CUP ครับ นี่เป็นคู่ที่สี่ครับก่อนหน้านี้ได้ไปแล้วสามทีมครับตัวแทนเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายครับเป็นเต็งบวยครับแล้วก็แสงฮิรันคู่เมื่อสักครู่ต้องดวลกันถึงฎีกาเป็นปอพิมลมาศเอาชนะจุดโทษไปได้ครับห้าประตูต่อหก นี่เป็นคู่ที่สี่จะได้อีกหนึ่งทีมเข้าไปสู่รอบที่รอบแปดทีมสุดท้ายครับ เอาละครับ Dark Horse กับน้องแอนคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครับในส่วนของดิวิชั่นสองครับ ต้องบอกอย่างนั้นครับ ทั้งสองทีมขนผู้เล่นชุดใหญ่มาครับ หมายมั่นปั้นมือก็ต้องบอกว่าต้องพยายาม ผ่านเข้ารอบให้ได้ครับ โอ้แล้วเนี่ยผู้ตัดสินให้ผู้รักษาประตูของน้องแอนครับ ใส่เสื้อเอี้ยมเพราะว่าเสื้อมันไปใกล้เคียงกับทางด้าน Dark Horse ครับ ผู้เล่นตัวหลักๆวันนี้ ขนลงมา ลงสนามกันหมด ไปยืนที่บอลสามคนครับสำหรับ Dark Horse นี่จะใช้ลูกยิงสื่อภาษาหรือเปล่า <laughs> อ่าเกมเริ่มแล้วครับเป็น Dark Horse ได้เขี่ยก่อนครับต้นยิงจังหวะนี้ติดบล็อกโทษ ครับแย่งกลับมาได้บ้างครับน้องแอน บอย ก็อย่างที่บอกครับผู้เล่นของทั้งสองทีมครับวันนี้ตัวหลักๆทั้งนั้นครับ ทั้ง Dark Horse แล้วก็น้องแอนครับ ตัวหลักๆยังอยู่กันครบครับน้องแอนครับประกอบไปด้วยบอยครับแซมเป็นกองหน้าครับติป้องครับเก๋งวันนี้ยืนเหมือนจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับแล้วก็ทดวิงแบ็กด้านขวาผู้รักษาประตูเป็นนัวครับ เช่นเดียวกับ Dark Horse ครับทีมของแจ็คครับ <laughs> ก็เอ้าแล้วจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โห เออแจ็คไปปล่อยให้ผู้รักษาประตูเล่นครับจังหวะสุดท้ายต้องสื่อสารกันดีๆครับจังหวะแบบนี้ครับ เอ้าแล้วโหม่งลูกนี้อย่างเข้าซองครับบีทุ่มเร็วออกมาทางซ้ายครับตั้ม ใช้ขาจับจังหวะแรกไม่โดนครับต้น ยิงไกลแล้วโอ้โหเนี่ยตรงกรอบมานี่เป็นเรื่องเลยครับ โอ้ผู้รักษาประตูต้องบอกว่าเป็นของแสลงเลยบอลตกพื้นแล้วก็ดอนมาเนี่ยเปลี่ยนทางอย่างนี้เห็นกันบ่อยๆครับ โค้ช เปลี่ยนข้ามมาแซมเพิ่งจะได้สัมผัสบอลแรกแล้วตอนนี้ ตัวผู้เล่นสำรองของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าวันนี้มากันฟูลทีมจริงๆเอาแล้วยกมาแซมยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูแรกก็มาแล้วครับ โอ้นาทีเศษเท่านั้นครับเป็นของน้องแอนครับแล้วเป็นแซมครับเมื่อสักครู่ต้องชมครับทางด้านขวายกมาให้เพื่อนไม่ต้องจับเลยครับในกรอบเขตโทษกองหลังตัวสุดท้ายอย่างแจ็คดันขึ้นไปสูงครับนี่เปิดพื้นที่ระหว่างกองหลังกับผู้รักษาประตูครับโอ้แล้วเป็นแซมครับให้แล้วไปครับเล่นกันหนึ่งสองครับแม่จังหวะนี้ดูครับขึ้นนำไปแล้วครับเป็นน้องแอนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้เกมคู่นี้สกอร์แรกมาเร็วจริงๆครับแต่ก็ต้องบอกเวลายังเหลืออีกค่อนข้างจะเยอะครับเพราะฉะนั้นก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้ครับ แต่เกม แบบนี้ครับสกอร์แรกมาก็อาจจะเป็นประตูที่มัน ปลดล็อกให้กับทั้งสองทีมครับ ลูกเกมอาจจะเปิดมากขึ้นโอ้เราทิ้งบอลมาสู่แล้วทางขวา ตั้มจับบอลมาโดนลุมสองไปตอกส้นติดขาตัวเอง บอย เปลี่ยนมาไม่ถึงครับแจ็คตัดบอลสวยครับเราให้มาตั้ม จะแตะต่อมาจังหวะสุดท้ายยังไม่ผ่านครับน้องแอน แล้วโดนสะกิดกรรมการ โอ้ให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับเป๋าปั๊มบอลกันจังหวะนี้ โอ้โหครับบอยจังหวะนี้ยังไงครับไปเล่นนอกเกมครับลูกนี้ผู้ตัดสินเรียกมาเลยครับ โดนใบเหลืองครับ นี่จังหวะแบบนี้ต้อง โอ้คุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ด้วยครับบางครั้งไม่หงุดหงิดครับ ฟรีคิกครับบริเวณกลางสนามต้นยิงแล้วเอ้าโอ้โหบอลสุดท้ายมาเหมือนจะไปฉลับผู้เล่นของทางด้าน Dark Horse ครับเป็นเฮงครับ เกือบจะได้เหมือนกันครับประตูเมื่อสักครู่ป้องเปิดขนานมาก็ยังหม่งทิ้งออกมาได้ครับ Dark Horse ยังเป็นลูกทุ่มอยู่ด้านซ้ายครับน้องแอน บอยจะลุยลูกนี้ให้ออกมาแล้วเตะยิงเสาแรกเตะทิ้งออกมาได้ครับบีเสาสองยังเป็นของน้องแอนครับกลับไปตั้งกันใหม่เก๋ง ยิงไกลแล้วโอ้โหชนคานครับโอ้โหแจ็ค เอ้จังหวะมงสกัดเมื่อสักครู่ในบอลผิดเหลี่ยมก็เกือบจะเข้าประตูตัวเองครับเตะมุมยัดมาเสาแรกโฉบไม่โดนครับแม่ โอ้โหดูเมื่อสักครู่เกือบแล้วครับ เออดูว่ากองหลังของ Dark Horse ดูเหมือนเริ่มเกมมาช่วงต้นเกมนี่ยังมีช่องว่างอยู่ครับ เก๋ง เอาไปล็อกกลับมาจังหวะนี้ป้อง ดึงหลบแม่ดึงสวยจังหวะนี้เปลี่ยนจากรับเป็นรุกครับน้องแอนบอย มงเช็ดมาเพลง ไหลทะลุโอ้โหตั้มแม่นี่ถนัดเท้าซ้ายครับ พยายามจะเกี่ยวด้วยซ้ายเกี่ยวไม่ติดแล้วเมื่อสักครู่ เล่นสั้นครับน้องแอนทดไปยืนแกนข้ามมาทางซ้ายป้อง วันนี้ก็ได้ป้องมายืนเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายอีกคนครับสำหรับน้องแอนโอ้แล้วให้ลูกนี้ดูครับความเข้าใจในทีมครับ เนี่ยทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่า โอ้ติจับบอลลูกนี้ไม่ดีแต่เกือบ จะเสียแต่ยังกลับมาได้ครับน้องแอน ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับสไตล์ฟุตบอลของทั้งสองทีมต้องบอกว่าเป็นฟุตบอล entertain ของจริงเลยครับ เล่นเกมรับไม่ค่อยจะเป็นทั้งสองทีมนี้ทั้ง Dark Horse แล้วก็น้องแอนครับ ครับ ต้น ให้จังหวะสุดท้ายยังเป็นลูกทุ่มครับ Dark Horse ตูมเปลี่ยนเอาไว้ อ่ะตรงกลางตั้ม โดนประกบติดเลยครับดูครับหมุนย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ เพลง ต้น ต้น พอสั้นๆออกมาทางขวาแม่จับบอลจังหวะนี้แล้วดูว่าบอยแย่งกลับมาได้แล้วคราวนี้ได้มาครับมา ได้เป็นฟรีคิกครับในแดนตัวเองครับ ครับมาจังหวะแบบนี้ครับเดี๋ยวต้องดูครับในกรอบเขตโทษมีแซมครับอยู่ในกรอบเขตโทษคนเดียวครับ โอ้นี่ตัดสินใจยิงเลยครับ เกือบจะตรงกรอบเหมือนกันครับมองจากมุมนี้เนี่ยบอลพุ่งไปจรวดเลยครับ ต้น ล็อกกลับหลังมา ปั๊มบอลเอาชนะมาได้ดูครับยังเก็บบอลไว้กับตัวแล้วจังหวะนี้เสียบอลให้กับน้องแอนโต้ขึ้นมาทางขวาแซมไปเก็บบอลได้ลูกนี้แล้วหลบผ่านได้หรือเปล่ากรรมการไอ้ฟาวครับแม่แจ็คมาจากด้านหลังครับ เอาแล้วมาเสียเป็นฟรีคิกทางด้านขวาบ้างครับ ดูว่ากำแพงจะใช้กี่คนครับสำหรับ Dark Horse สามคนครับบีสั่งกำแพงสามครับ ดูว่ามีไปยืนเล่นลูกสูตรครับตีไปยืนแล้วหลบมายิงติดบล็อกแล้ว Dark Horse จะสวนกลับต้นให้ออกมาทางขวาแต่คืนมาเฮง ต้นโอ้โหย้อนหลังไปอีกครับจังหวะนี้เสียบอลให้กับน้องแอนโค้ชจับบอลสุดท้าย แรงเกินไปครับ แม่ก็ยังจะไปดีดกลับมาลูกนี้ก็ไม่ได้บอลสุดท้ายล้นออกข้างไปเองครับน้องแอน ทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่านี่จัดชุดที่ดีที่สุดของทั้งสองทีมลงมาครับแล้วจังหวะนี้ ยิงยัดเอ้าโอ้โหตรงกรอบด้วยแล้วจังหวะสุดท้ายเอ้ยยังผวาไปปัดทิ้งได้ครับนุ ยังได้ไปเตะมุมในด้านขวาสำหรับ Dark Horse นำอยู่แค่ประตูเดียวแบบนี้ ก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้ครับเวลายังเหลืออีกค่อนข้างเยอะครับ โดยเฉพาะนี่เป็นแค่ครึ่งเวลาแรกเท่านั้นครับ เตะมุมทิ้งออกมาแล้วบอยตามไม่ทันครับจังหวะสุดท้าย ยังเป็นบอลของ Dark Horse ครับแปะออกมาทางขวาต้น จะลุยมาไม่ได้ครับ แหมให้จังหวะสุดท้ายช้าเกินไปแล้วชิปขึ้นมาจังหวะนี้บอยยิงโอ้โหนี่กะจะปาเบียดเนี่ยมันเข้าเสาไกลบอย โอ้นี่คล้ายๆกับลูกที่แซมยิงได้ในจังหวะแรกครับที่ประตูขึ้นนำจังหวะยกข้ามหัวกองหลังครับแล้วดูครับ จังหวะเมื่อสักครู่คราวนี้เป็นบอยบ้างครับก่อนหน้านี้เป็นแซมยิงเข้าไปครับ ต้น โอ้ดูครับเลี้ยงไต่เส้นแล้วบอลน่าจะออกข้างไปก่อนครับ ไปทิ้งออกข้างได้ทุ่มกินแดงขึ้นมาทางด้านซ้ายครับสำหรับน้องแอน คือ เล่นกันสั้นๆครับเตะ จะยกข้ามขาลูกนี้ง่ายเกินไปครับ ไปลูกทุ่มของน้องแอนครับทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ ต้นไปออกมาจังหวะนี้ดูว่าทางซ้ายเฮง แจ็คเบิ้ลยาวลูกนี้ ไปแย่งกันสองคนจังหวะนี้ไม่ยังแก้ไขกันออกมาได้ครับโอ้ดูครับน้องแอนป้อง เดินกลับหลังมาบอยโอ้โหดูครับเล่นหนึ่งสองจังหวะนี้สวยมากครับดูดูมาทางซ้ายครับป้อง ไปต่อสุดเส้นแล้วหักมาไม่ไม่ดีใครครับบอลสูงเกินไปครับ โอ้โหจังหวะเท้าสู่เท้าสักครู่นี่บอยกับป้องครับต้องชมเลยว่าเท้าเร็วจริงๆครับ โอ้เล่นกันที่แคบๆครับแม่แก้ไขกันสวยมากครับน้องแอนจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เตะโอ้ล็อกลูกนี้ไม่ดีครับย้ำอีกทีหนึ่ง จังหวะสุดท้าย โอ้โหดูครับแม่แล้วเกี่ยวลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับ ดักกลับมาได้ครับบอย ย้อนกลับมาป้อง โอ้โหนี่จิ้มที่บอลกันแล้วดูจังหวะนี้จะไปต่อไม่ได้ครับกรรมการให้ไปลูกทุ่งกับ Dark Horse ครับ แล้วยังไงครับจังหวะนี้จะมีเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับด้านข้างสนามเป็นปุ้ยมายืนรอแล้วจะถอดตีออกครับ โอ้โหดูเป็น Dark Horse ครับตอนนี้ก็ตามหลังอยู่หนึ่งประตูเกมผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับ เปลี่ยนแกนข้ามไปทางด้านแจ็คนี่ยังไม่ค่อยจะมีส่วนร่วมกับเกมแล้วจังหวะที่ยิงไกลตรงกรอบแต่ก็ตรงตัวผู้รักษาประตูครับโอ้ดูเขาไปเกี่ยวบอลกลับมา แล้วแต่ไปเข้าจากด้านหลังครับเพลงต้องระวังครับ
ตั้งนานก็ไม่สั่ง
อ่าเกมก็กลับมาสู้กันต่อ เมื่อสักครู่เนี่ย ตรงนี้เปิดลูกนี้ไม่ตรงเพื่อนเองครับ เราเล่นเร็วเลยครับ Dark Horse เมื่อสักครู่นี้มีการไปชาร์จผู้รักษาประตูว่าเป็นฟรีคิกเราก็เตะออกไปเมื่อสักครู่นี้ครับต้นยิงเองแม่ยังไม่ตรงกรอบครับวันนี้ ล็อกได้คนสองคนเนี่ยครับพยายามหาโอกาสยิงอยู่ครับ Dark Horse แต่ยังไม่ตรงกรอบครับ ถึงบอลยาวเพื่อนแม่บอยจับบอลลูกนี้ดูครับ ยังได้อยู่แล้วยิงชันแลบออกหลังครับผู้แล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บครับยังไงครับแม่จังหวะนี้ เมื่อสักครู่น่าจะไปเหยียบกันนิดนึงครับจังหวะที่บอยพยายามจะล็อกออกขวาครับแม่นี่ครับก็เดินไปดูอาการผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนี่ครับเป็นสปิริตของนักกีฬาครับเนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามครับเดินไป ดูอาการผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหรือว่าไปขอโทษเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับจังหวะนี้โหม่งมาแล้วแม่กรรมการอยู่ตรงนั้นครับให้เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับสำหรับ Dark Horse ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ Dark Horse ดูก็เดินเกมอย่างใจเย็นครับลูกเดียวถ้าได้กลับมาเมื่อไหร่ครับก็กลับสู่เกมทันทีครับ ต้น ค่อยๆเซตขึ้นมาดูครับ แจ็ค โอ้โหจ่ายลูกนี้ไม่ตรงเพื่อนครับ บี นี่ครับขึ้นหน้าไม่ได้ก็ไม่เล่นครับสำหรับ Dark Horse ค่อยๆขยับเกมขึ้นมาครับ โอ้โห นี่จังหวะนี้ใจร้อนเกินไปครับ พยายามจะโยนยาวให้เพื่อนทางซ้ายครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับเดี๋ยวประมาณห้านาทีเสร็จแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก โอ้โหทิ้งยาวมาลูกนี้เกิดแรงไปเหมือนกันครับน้องแอน วันนี้เซ็นเตอร์ฮาล์ฟของทางด้านน้องแอนก็ใช้เป็นทางด้านเก่งปกติเล่นเป็นกองหน้า วันนี้เล่นเป็นถือว่าเป็นประการหลังตัวสุดท้ายเลยครับ ค่อยๆเซตขึ้นมานี่ครับดู สำหรับ Dark Horse ครับ เปิดเปลี่ยนสวยครับจังหวะนี้ดูดบอลลงห่างตัวไปหน่อยครับแม่จังหวะสุดท้ายไปเปิดปุ่มเข้าไปครับ ต้องระวังครับแม่จังหวะที่ทดครับพยายามจะเคลียร์บอลทิ้งครับ เปิดปุ่มเข้าไปนิดนึงครับ เนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันครับทางทีมงานต้องขอบคุณเลยครับ เดินมาขอโทษแล้วก็ดูการผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเขาเดินมาจับไม้จับมือกันครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆทีมครับ เป็นการแสดงน้ำใจกันในสนามครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ สำหรับปอพิมลมาศครับยังไงให้ตัวแทนมาจับฉลากเพื่อจะ ประกบคู่ในรอบต่อไปด้วยครับ ปุ้ย หลบมาแล้วแหมจังหวะสุดท้ายดูว่าทุลักทุเลอยู่ครับน้องแอนสองคนไปได้สุดเส้นแล้วหักกลับมาโอ้โหชนเสาครับ โอ้นี่กาจะยัดเสาแรกเลยเมื่อสักครู่น่าจะเป็นป้องครับโอ้โหได้ยัดเต็มๆครับเมื่อสักครู่นี่ตัวสุดท้ายเอาไม่อยู่ครับน้อง โอ้เป็น Dark Horse ครับเมื่อสักครู่นี่ เอาไม่อยู่ครับต้นยิงไก่วันนี้ยังทำเป้าไม่เจอครับ โอ้แล้วทีมมาตามหลังอยู่ด้วยแล้วต้องการประตูตีเสมอสำหรับ Dark Horse นุ พอสั้นๆครับแต่แต่เร็วเลยครับออกมาทางซ้ายครับป้องโอ้ให้มาจังหวะนี้ ไปต่อแล้วโดนผากจากด้านหลังครับ เสียฟาวล์ครับมา Dark Horse นี่ครับจังหวะกระทบกระทั่งกันครับก็มีน้ำจิตน้ำใจต่อภัยผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับเป็นเรื่องที่ดีครับ การแสดงสปิริตในสนามครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับ มามาดูฟรีคิกยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ครับลูกนี้เด็ดดวงจริงๆครับ โอ้นี่เสาแรกครับผู้รักษาประตูไม่ทันระวังครับสำหรับ Dark Horse โอ้มองจากมุมนี้บอลโค้งแล้วเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามจริงๆครับ โอ้โหลูกนี้ต้องให้ครับสำหรับทางด้านน้องแอนครับโอ้ฉวยโอกาสยิงเร็วแล้วผ่านกำแพงมาได้แล้วเลี้ยวเสียบเข้าเสาหนึ่งพอดีเลยครับ โอ้โห เอามาดูครับประตูที่สองของเกมเป็นน้องแอนครับนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหนี่เกม FA.CUP นัดเดียวจบครับน้องแอนขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับคู่นี้ ปูด ให้ทะลุช่องมาทางขวาตั้มต้นลุกแม่จะล็อกลูกนี้ไม่ผ่านแล้วดูว่าเก่งจ่ายมา แซมก็โอ้จะดีดต่ออีกทีไม่ได้ครับ บีเล่นสั้นครับต้นล็อกมาได้คนหนึ่งดูครับ เปิดยาวมาไม่ถึงครับเก๋ง ปูด บนหลบแล้วให้ลูกนี้ จังหวะสุดท้ายเคลียร์กลับหลังกลับมาตั้งกันใหม่ลูกเสาประตู เอ้าแล้วดูว่าจังหวะนี้สั้นเกินไปปุ้ย ล็อกเข้าซ้ายเราจริงโอ้โหตรงตัวเสาประตูครับ ยังถอยไปยืนตำแหน่งได้ดีครับบี ตั้มเปลี่ยนออกมาซ้ายกับเพลงเพลงนี้ดูครับส่วนร่วมของเกมแทบจะไม่มีครับ ต้นยิงอีกทีแล้วก็ยังไม่ตรงกรอบครับวันนี้
เดี๋ยวหมดขึ้นแล้วค่อยบอกเขานะ ขอมนมากแข่งวันอังคารหน้าตอนสิบ
อ่าแล้วเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับตอนนี้สำหรับน้องแอนถอด โอ้โหแล้วแม่จังหวะนี้โอ้แซมเกี่ยวไม่ติดครับในกรอบเขตโทษ ต้น เพลง ให้ทะลุช่องมา จับแล้วลูกนี้ โอ้โหดูครับยังพยายามจะ จ่ายบอลทะลุช่องแล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการให้เป็นเตะมุมกับ Dark Horse ครับ เล่นสั้นมาเพลงยิงติดจังหวะสอง อูดโอ้โหนี่ไปรอจังหวะนานไปหน่อยครับลูกนี้ ปั๊มบอลกัน ให้ขนานเส้นออกมาทางซ้ายจ่ายแล้วดูว่าลูกนี้ยังเก็บบอลได้เฮงม้วนหลบหนึ่งทีแล้วยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหวันนี้ทางด้านดาร์คฮอร์สยิงแล้วยิงอีกครับก็ยังไม่ได้ทีแล้วผู้ตัดสินให้สัญญาณมาทดบาดเจ็บสองนาทีครับเกมในครึ่งเวลาแรก โอ้ก็มีจังหวะผู้รักษาประตูเนี่ยมีอาการบาดเจ็บครับ ป้องเปลี่ยนโอ้โหขึ้นหน้ามาไม่แม่นครับ ปุ้ยยิงโอ้โหเนี่ยเซฟด้วยเท้าครับผู้รักษาประตู เอง เปลี่ยนออกมาทางขวาต้น โอ้โหแล้วล็อกมาสวยจังหวะนี้ดูว่าเสียจังหวะไปเองครับน้องแอน แล้วจะตะลุยตรงกลางก็ยากเกินไปครับ แซม ให้มาติดขาหลังนิดนึงแล้วได้ไปลูกทุ่มทางด้านขวาอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสำหรับครึ่งแรกครับ โอ้โหทดสองนาทีก็จริงครับแต่ว่า เวลาสำหรับดาร์คฮอร์สหมดไปเร็วเหลือเกินครับช่วงนี้ ตูมเล่นสั้นครับน้องแอนตี ยิงฉลับออกหลังครับกรรมการยังให้เป็นเตะมุมอีกครั้งครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับสำหรับเกมระหว่างน้องแอนกับดาร์คฮอร์สครับเป็นน้องแอนที่ยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกครับทดไปสองนาทีแล้วดูว่าไปเล่นที่มุมธงนี่เล่นกับเวลาล้วนๆครับ ไปทิ้งออกข้างไปครับ ยอมเสียไปลูกทุ่มอีกครั้งครับทางด้านขวา ทุ่มลึกเข้ามาในกรอบยังไม่ผ่านครับจังหวะสอง ยังเป็นน้องแอนได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ดูว่าเผาเวลาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้พอสมควรเลยสำหรับน้องแอน ทั้งครองบอลทั้งได้ทุ่มทั้งเตะมุมครับแม่ นี่ครับดึงเวลาได้เยอะครับ <laughs> ดูว่าไม่เตะด้วยครับเราเล่นสั้นมา ครับ เราได้ฟาวล์ครับแม่จังหวะนี้ เอาแล้วเป็นฟรีคิกครับ ตีโอ้โหจังหวะนี้ยิงเองแล้วเป็นแอคชั่นสุดท้ายครับผู้ตัดสิน